ครับโครงการนี้นะครับการกวาดล้างนะครับก็ต้องมีการดำเนินการต่อนะครับและก็ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างน้อยก็มีการประสานไปกับพวกนะครับสื่อออนไลน์ต่างๆที่มีขายสินค้าเหล่านี้นะครับในการปิดกั้นด้วยรวมไปถึงนะครับกับขบวนการอีกอย่างหนึ่งกรณีที่นะส่งพัสดุก็ต้องใช้ความร่วมมือนะครับกับบริษัทต่างๆนะให้ตรวจสอบนะครับว่าวัสดุที่ส่งไปนั้นเป็นอาวุธปืนดัดแปลงหรือไม่นะครับแล้วก็กระสุนปืนด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นการนะครับเข้าทำงานนะครับแล้วก็เป็นชิ้นแรกของทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้ชมครับไปกันต่อครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าตกใจเพราะบางครั้งบางคราวพวกเหล่านี้นะครับก็เหิมเกิมครับกับขบวนการนะครับขนแรงงานเถื่อนนะครับเหิมเกิมขนาดขับรถเนี่ยขวางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เปิดทางให้กับพรรคพวกเนี่ยในการหลบหนีนะครับสุดท้ายครับไปไม่รอดนะครับต้องทิ้งรถแล้วก็หลบหนีส่วนนะครับสิบเจ็ดนะครับแรงงานก็ไม่รอดเหมือนกันนะอ้าวกับเหตุการณ์นี้ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของภูธรสังขบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าและก็กองกำลังสุรศรีตามเจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งสามสี่ได้ร่วมกันออกลาดตระเวนและก็เฝ้าระวังป้องกันการกระทำผิดทุกชนิดนะครับตามนโยบายของรัฐบาลรวมทั้งของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมลงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดสืบเนื่องอย่างนี้ครับว่าสืบเนื่องจากเมื่อคืนนะครับเวลาประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนอยู่นั้นนะครับจนกระทั่งมาถึงบริเวณสามแยกทางเข้าวัดวังวิเวการามนะครับในอำเภอสังขบุรีครับก็พบรถกระบะยี่ห้อ อีซูซุดีแม็กหมวดหมายเลขทะเบียนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีและก็ยังมีอีกคันหนึ่งก็เป็นรถกระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กเหมือนกันสีขาวนะครับหมวดทะเบียนเนี่ยกรุงเทพมหานครวิ่งตามทางนะครับมาทางด้านอำเภอสังขบุรีเพื่อที่จะทำการเลี้ยวขวาเอ้ยโทษครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่บริเวณวัดนะครับวังวิเวการามนะครับระหว่างนั้นครับเจ้าหน้าที่นะครับก็เกิดความสงสัยเพราะรถกระบะเนี่ยคันดังกล่าวเนี่ยหมวดของกรุงเทพมหานครเนี่ยที่ขับมาตามหลักนะครับต้องบอกว่ามีลักษณะที่บรรทุกของหนักนั่นเองนะครับและก็บริเวณนะครับรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยนะบริเวณด้านหลังของรถกระบะเนี่ยก็ยังมีผ้าใบเนี่ยคลุมปิดไว้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับคาดว่าอาจจะมีสิ่งของผิดกฎหมายดังนั้นครับเจ้าหน้าที่จึงใช้ แสงนะครับส่องสว่างเนี่ยแล้วก็พร้อมกับเปิดสัญญาณให้คนขับเนี่ยหยุดนะครับเพื่อทำการตรวจค้นแต่ปรากฏว่าคนขับนะรถกระบะที่มีหมวดทะเบียนเนี่ยของกาญจนบุรีได้ขับเข้ามานะครับในบริเวณด้านหน้าแล้วก็ขวางรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้จากนั้นครับรถที่ตามมาก็คือรถกระบะนะครับหมวดทะเบียนกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับซึ่งขับตามหลังมาก็ได้เร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็วส่วนรถกระบะที่ขวางทางของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนะครับพอเห็นรถพรรคพวกไปได้แล้วนะครับตนเองก็เร่งเครื่องแล้วก็หลบหนีไปจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.นะครับสังขบุรีก็ได้ทำการขับรถไล่ติดตามนะครับในการหลบหนีไปด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าขับรถตามกันกลางดึกแบบนี้จนกระทั่งรถคันดังกล่าวเนี่ยไปจอดทิ้งไว้นะครับบริเวณริมทางใกล้ๆกับห้วยลึกนะครับของในอำเภอสังขบุรีนั่นเองนะครับแล้วก็คนขับเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองคันเลยนะครับก็อาศัยความมืดเนี่ยในการหลบหนีแล้วก็ทิ้งแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นชาวพม่านะครับไว้ในรถจากการตรวจสอบนะครับก็พบเป็นชาวพม่านั่งแออัดกันมาเต็มคันรถเลยนะบางส่วนนะครับก็ยังนอนหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณท้ายกระบะนะครับโดยมีผ้าใบเนี่ยปกปิดไว้นะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับนับนับรวมๆกันแล้วจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด คน ซึ่งแบ่งออกเป็นชาย สิบหก และก็หญิงหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็มีการควบคุมตัวนะครับให้กับพนักงานสอบสวนของสภ.สังขบุรีเพื่อทำการสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนที่จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับต่อไปนั่นเองเจ้าหน้าที่นะครับนี่ต้องบอกว่าแหมเจ้าหน้าที่เราก็เก่งนะครับก็รู้ตัวนะครับว่าคนขับรถกระบะทั้งสองคันนั้นเป็นใครซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับรวมไปถึงจะขออนุมัติหมายจับต่อไปด้วยทั้งนี้ครับจากการสอบปากคำคนงานทั้ง สิบเจ็ด รายนะครับทราบว่าแรงงานเหล่านี้ลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับโดยผ่านนายหน้าซึ่งเป็นชาวพม่าด้วยกันนะครับและก็จะนำ มุ่งหน้านะกำลังจะมุ่งหน้าไปทำงานในพื้นที่จังหวัดชั้นในของประเทศไทยนะครับแต่มาถูกจับกุมเสียก่อนนะครับนี่ก็ถือว่าในช่วงนี้นะครับอาจจะมีแรงงานนะครับชาวเมียนมาเนี่ยลักลอบเข้าเมืองมาทางช่องทางธรรมชาตินะครับแล้วก็มาต่อรถแบบนี้แต่ขบวนการนี้ต้องบอกว่าเหิมเกิมมากนะครับเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคันหน้านี่มีการปาดแล้วก็ขวางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้พรรคพวกเนี่ยแซงรถขึ้นไปแล้วก็หลบหนีไปนะครับพอเห็นว่าพรรคพวกตนเองนั้นหลบหนีไปได้แล้วนะก็เร่งเครื่องตามไปนะครับแล้วก็จอดรถทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งแรงงานไว้ด้วยนะครับนี่ก็แรงงานที่ลักลอบเข้าเมืองมาเนี่ยจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะครับแบ่งออกเป็นชาย สิบหก และก็หญิงหนึ่งนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทราบตัวคนขับรถทั้งสองคันแล้วและก็จะมีการขอนะครับอนุมัติหมายจับนะครับต่อไปด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับ